วิจารณ์การเกษตรวันนี้ เราจะขอวิจารณ์กรณีที่น้ำท่วมที่จังหวัดจันทบุรี ท่านผู้ชมครับในกรณีที่น้ำท่วมอย่างนี้ อะไรจะเกิดขึ้นตามมา น้ำท่วมคราวนี้เราคาดการณ์ว่า ปีหน้านี้ ผลไม้ จะต้องแพงแน่นอน การที่ผลไม้แพงเพราะว่าผลไม้จะมีผลผลิตลดลง น้ำท่วมคราวนี้ จะต้องมีเชื้อโรคระบาดไปมากมายโดยเฉพาะเชื้อราไฟทอปธอรา ซึ่งเป็นเชื้อราที่ทำความเสียหายให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าทุเรียน แนวโน้มในเรื่องเกี่ยวกับ กิ่งพันธุ์ อาจจะมีการค้าการขายกันได้มากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญก็คือว่า พี่น้องเกษตรกรที่ประสบความเสียหายในคราวนี้ ใครจะช่วยครับ ใครจะช่วยในเรื่องเงินทุนที่จะเอามาใส่ปุ๋ยเอามาบำรุงให้เต็มที่เพราะเราเกือบจะรู้อยู่ล่วงหน้าว่าแนวโน้มผลไม้จะต้องราคาดีแน่นอน เงินตรงนี้เอามาจากไหนครับ และใครจะช่วย รัฐบาลจะช่วยกระทรวงเกษตรจะช่วยนักวิชาการจะช่วยหรือเกษตรกรจะช่วยตัวเองอย่างไร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามครับ ช่วงนี้ตีฆ้องร้องทุกข์มาฟังดูสิครับว่าทุกข์ของชาวนาเป็นอย่างไรครับ
ครับผมก็อยากจะร้องทุกข์กับพวกรัฐบาลเนี่ยให้สนับสนุนเรื่องการพูดถึงเรื่องยูกยาหน่อยคือตอนนี้ยูกยาแพง มากเลย แล้วก็ให้พูดถึงข้าวมังข้าวตอนนี้เกณฑ์ระดับ 4,000 กว่า ถ้าเกณฑ์ระดับ 4,000 กว่านี่อยู่ไม่ได้ครับเพราะยูกยาแพงน้ำมันก็แพง อยู่ไม่ได้ครับต้องอยู่ระดับสัก 5,000 กว่าเนี้ย ขอรัฐบาลเนี่ย พูดถึงเรื่องข้าวเรื่องยูกยาเนี่ยให้มากๆหน่อยครับ
ตอนนี้ถึงน้าทำกินน้ำแม่น้ำท่าจีนก็ลงทุกวันทุกวัน ไม่มีน้ำที่จะเอาขึ้นมาทำนาได้เนี่ย จะทำยังไง
หรืออยากให้รัฐทำไงครับ
ต้องปล่อยน้ำมาสิ
ข้าวก็ถูก ปุ๋ยก็แพง ยาก็แพง อยากจะให้ข้าวขึ้นราคามากกว่านี้ไปหน่อย
อยากได้ราคาเท่าไหร่ครับ
เช่นเกียร์ละ 5,000กว่าๆอย่างเงี้ย พออยู่ได้ชาวนา
ถ้าน้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้แย่ ไปไม่ไหวอะน้ำมันก็ขึ้น
ช่วยได้ช่วยทีเถอะเจ้าพระคุณ
เจ้า
ราคาที่ประกาศ ตามสื่อมวลชน กับราคาที่ชาวนาขายได้จริง ไม่เคยตรงกันเลยครับ ที่ประกาศแพงกว่าที่ชาวนาขายได้จริงบอกว่า 5,000 กว่าบางทีก็ 4,000 นิดๆเท่านั้นเองทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ปุ๋ยยาที่ว่าแพง ก็ยังพอทน เพราะว่าถ้าเป็นของมีคุณภาพแพงหน่อยก็ยังไม่ว่ากันไอ้ที่แย่หนักก็คือว่า ของไม่ดีไม่มีคุณภาพแล้วมาประกาศขายแล้วก็ขายแพงด้วย อย่างนี้สิครับที่ชาวบ้านจะอยู่กันไม่ได้หยุดซะเถอะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาเสวนาชายทุ่ง กับเพื่อนพี่น้องชาวนาที่นั่งอยู่ทางซ้ายนั่งอยู่ทางขวานะฮะคุณสายันเนี่ยนะครับนี่ไม่ใช่แขกมาจากอาหรับนะฮะแล้วก็นี่คุณอะไรครับ
ประวิตร
คุณประวิทย์ครับคุณลุงครับ
บัวครับ
คุณลุงบัวแล้วก็
ดม
สาวดมนะครับแฟนคุณสายันและพี่นะครับ
เกตครับ
พี่เกตครับน้องครับ
คุณสมครับ
น้องบุญสมมอเตอร์ไซค์ไปล้มมานะหน้าตาฉีกไปเลยนะครับวันนี้เรามาสนทนาชายทุ่งนี่ต้องการจะคุยกับพวกเราว่าเป็นไงครับทำนามันลำบากยากเข็นยังไงบ้างครับขั้นตอน มีใครจะให้ความเห็นครับเริ่มเลยครับ เวลาชาวนาใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ใช้เท่าไหร่ครับ
เมื่อ อย่างปีต้นๆมาเนี่ยใช้ตีทั่งครับพอมาปีนี้ คือตีทั่งไม่ไหว
ครับ
จะน่าทำให้เกิดโรคเกิดแมลงเกิดเชื้อรา
ครับ
ชาวนาต้องหันมาใช้ว่านกันไล่ต่อตามทั่ง
3 ถัง
ครับ
30 กิโล
30 กิโล
ในขณะที่ตอนนี้ทางราชการแนะนำว่า15 กิโลก็พอ ทีนี้ทำไมชาวนาต้องหว่านเผื่อครับ
คือเพื่อนนกเพื่อนนู่เพื่อห้อยเชอรี่ พอหน้าฝนเนี่ย ฝนตกลงมาเนี่ยทำถ้ามีน้ำมากจัดในห้อยเชอรี่รบกวนจะกัดกินต้นข้าวหมดคือชาวนาจะต้องหว่านเพื่อ
เพื่อให้มันกิน
ให้มันกิน
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือก็ชาวนาก็ได้
เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่หาทางปราบหอยเชอรี่ให้มันอยู่เลย
ก็
ยามันแพง
ตอนนี้ยามันแพงครับ
เพราะฉะนั้นหว่านให้มันกินได้เลย
ก็ต้องว่านให้มันน่าหน่อยเพื่อไว้เพื่อห้อยกินมั่งอะไรมั่ง
อ๋อนี่ตอนต้นเล็ก
ครับเราต้น
แต่พอต้นใหญ่แล้วมันไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วครับ
ต้นกลมเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อแล้วหว่านมีบางคนบอกว่าหว่านเผื่อหญ้าบอกอย่าหว่านแน่นๆแล้วหญ้าไม่ขึ้นจริงหรือเปล่า
มันก็มีส่วนครับ ครับคือหน้าหน่อยเนี่ยเราก็พอให้โตแล้วจะปล่อยน้ำปล่อยอะไรแห้งเนี่ยลดต้นทุนยาได้เยอะครับ
ครับ
คือทำนาเนี่ยแห้งเปียกเนี่ยโรคก็ไม่มีเชื้อราก็ไม่มี
ครับ
คือให้ข้าวมันคุมหญ้าซะแล้วเนี่ย ก็ประหยัดไปได้เยอะครับประหยัดพวกสร้างเคมีได้เยอะครับ
นี่ ครับเป็นความเข้าใจของชาวนาว่าถ้าหว่านข้าวแน่นแล้วหญ้าจะไม่ขึ้นนะฮะซึ่งเข้าใจถูกหรือไม่ถูก
ครับ
ก็ คิดว่าถูกหรือไม่ถูก
ผมก็สำหรับผมเนี่ยผมเองผมก็คิดว่าถูกครับแค่ไล่ตั้มทางเนี่ยผมก็ถูก
ครับ
ครับ
ในขณะที่ทางราชการบอกว่า15 โลนะครับแต่จริงๆตอนที่เริ่มออกมาใหม่ๆนาน้ำตมเนี่ย7-15 โลคือเมล็ดพันธุ์ข้าวนะฮะก็คงต้องมีสองแนวทางครับแนวทางที่หนึ่งก็คือว่าป้องกันกำจัดศัตรูพืชให้อยู่มือแล้วใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวมาตรฐานหรือจะเอาอย่างวิธีชาวนาบอกว่าถ้างั้นก็แบ่งกันกินไปเสียเลย
ครับก็ตอนเนี้ย
นะฮะ
มันห้อยเนี่ยรบกวนเยอะใช้ยาฉีดยาป้าบเท่าไหร่ก็ไม่ยอมแพ้เพราะเยอะ สำหรับถ้าหว่านข้าวไร่15 กิโลเนี่ยได้สำหรับพื้นที่ดอน
ครับ
ถ้าพื้นที่ลุ่มเนี่ยคงไม่ได้กินแล้วครับได้กินก็น้อย
เพื่ออะไรอีกฮะ ครับเพื่อหนู
คือบาง เพื่อนนู่
แล้วเพื่อให้นกหนูหอยไม่มาทำไงล่ะเนี่ย แน่นกันใหญ่เลย
ก็แน่น
นะครับ
ไม่แน่นเท่าไหร่อะตามทาง
สามถังไม่แน่นเท่าไหร่นะความรู้สึกชาวนานะเป็นความรู้สึกชาวนาครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าโดยทางวิชาการเนี่ยเราบอกว่าข้าวเนี่ย7
กำ ลังดีครับกำลังดี
ถึง 15 กิโล ก็พอแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวนาที่เราคงจะต้องค่อยๆหาทางกันต่อไปเพราะว่าชาวนานี่อยู่ใกล้ชิดกับปัญหา
คือถ้าบางจัดถ้า15 กิโลถ้าบางจัดหนึ่ง
เอายาไม่อยู่
ชาวนาเนี่ยฉีดยาตอนฝนตกเนี่ยเอายามาอยู่หนึ่ง
ครับ
จะลก จะคุมยาไม่อยู่จะลก
บางคนไปเข้าใจอย่างที่เข้าใจนี่คือว่าถ้า อัดแน่นๆเข้าไว้หญ้ามันขึ้นไม่ได้แต่ว่าข้าวมันแย่งที่
ครับ ครับ แห่งที่
สู้กับหญ้า
ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่านผู้ชมครับนะฮะไปเข้าใจว่าข้าวนั้น แน่นแล้วหญ้าจะได้ไม่ขึ้นมารบกวนเป็นอย่างนั้นไปซะอีกนะฮะเมื่อกี้เห็นฉีดยาคุมอยู่แล้วถ้าเกิดฝนตกนี้ฉีดยาคุมหญ้าจะทำไหวไหมฮะจะมีปัญหาอะไรไหม
ปุ๋ยเป็นไงครับไหว
มีครับบางทีก็ไม่อยู่
ดังแล้ว
ไม่อยู่แปลว่า
คุมไม่อยู่ฝนมันตก
ไม่อยู่แปลว่าคุมหญ้าไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ครับ ก็เลยมีปัญหา
มีปัญหา
คนนี้ทำอย่างเดียวไม่ค่อยพูด
ถึงฉีดก็ฉีดต้องฉีดแล้วทิ้งประมาณ1 วัน
ฉีดต้องทิ้งลงวันแล้วก็ถึงฝนจะตก
ครับ ไม่เป็นไร
นะไม่เป็นไร
ถ้าฝนตกก็ต้องปิดน้ำไว้ก่อน
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าฝนฟ้าตกลงมาฉีดอยู่ฉีดยาเสียหายอีก
เสียหาย
เสียหาย
นะครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำนาเนี่ยตอนนี้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวกันอยู่ไร่ละกี่ถังครับ
ตอนเนี้ยที่ใช้กันเมื่อจากปีแล้วเนี่ยจากสี่ทั่ง
ครับ
มาพอสี่ทั่งไม่ดีพอหน้าจากแมลงก็รบกวนเชื้อราก็เป็นต้องซื้อยาฆ่าแมลงฉีดบ่อย
ใช่
ทีนี้มาปีนี้มาลด เมล็ดพันธุ์ข้าวหน่อยจากเลือจากสี่เป็นสามทั่งหว่านเบาๆพอดี โรคก็ไม่ค่อยเป็นแมลงก็น้อยลด
ก็ยังถือว่าเยอะอยู่
ครับ
3 ถังนี่กี่กิโลครับคุณสายัน
30 กิโล
30
30 กิโล
30 กิโลยังใช้เกินไปอีกครึ่งหนึ่งนะฮะทางราชการบอกว่า15ก็พอตอนนี้กรมส่งเสริมถึงขนาดบอกว่า ทำสปอตทีวีออกมาเลยบอกว่า15ก็พอนะฮะคุณสายันครับเวลาข้าวเริ่มโตขึ้นมาแล้วนี่ปัญหาศัตรูพืชมีอะไรบ้างครับ
ในระยะเดือนครึ่งนี่หนอนกอมจะเริ่มลง
เดือนครึ่งหนอนกอเริ่มลงและอะไรครับ
ครับ
ไปข้าว
ใบขาว
ใบขาวเป็นยังไงอาการเป็นไงครับ
ครับ เป็นหนอนม้วนใบ
อ๋อหนอนม้วนใบชาวบ้านไปเรียกว่าโรคใบขาวที่จริงเป็นหนอนม้วนใบนะฮะ
ครับ หนอนม้วนใบ
และอะไรครับ
เชื้อรา
เชื้อราเป็นที่ต้น
ครับ ราต้นเนี่ยครับ
มีราอะไรบ้างครับ กาบใบแห้ง
กาบใบแห้ง
ชาวบ้านเรียกต้นผุใช่ไหมเงี้ย
เม็ดด่าง
ครับ
เมล็ดด่าง
เมล็ดด่าง เม็ดลายอย่างเงี้ย
เม็ดลายนะครับอ๋อแล้วมีอะไรครับ
ครับพอหลวง
แล้วแก้ยังไงฮะ
ก็ต้องใช้
สารเคมี
ยาเชื้อราพวกบาวิติน
อ๋อฉีด
ครับผม
นะฮะ ครับแล้วพี่คุณพี่ล่ะครับตอนดังๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อย ตอนเมล็ดออกมาแล้วนี่นอกจากเมล็ดด่างแล้วมีโรคอื่นอีกไหมฮะ
ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งว่าแมลงสิง
แมลงสิง
ครับมันดูดน้ำเลี้ยงตอนที่ข้าวกำลังเป็นในน้ำนมอ่อนๆนะ
จะมาดูดกิน อ๋อข้าวเป็นน้ำนมแมลงสิงมาดูดเลยนะฮะ
ครับ เป็นแมลงสิงกินนะ
ครับทำให้ข้าวลีบ
มันจะ ข้าวลีบมันจะมีจุดดำๆที่เม็ดเมล็ดข้าว
ที่เมล็ดข้าวเป็นเม็ดจุดสีน้ำตาล
ปัญหาอยู่ตรงนี้นะต้องฉีดอีกเที่ยวหนึ่ง
เพราะฉะนั้นระยะข้าวตั้งเป็นน้ำนมนี่ต้องฉีดเลย
ครับ
คุณสายยานเวลาตอนข้าวตั้งท้องนี่ ต้องใส่ปุ๋ยแต่งหน้าไหม
แต่งครับ
ครับแต่งหน้าด้วยปุ๋ยอะไรครับ
16 20 0
16 20 0บางคนมีปุ๋ยอื่นแต่งหน้าบ้างไหมครับ
มีครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ ประหยัดหน่อยครับใช้ยูเรีย4600เนี่ยแต่งหน้า10ไร่เนี่ยสักลูกต้องลูกเนี่ย
พอ
แต่งพอครับ
แต่งแล้วดีขึ้นไหม
คือ ดีขึ้นครับใส่บางๆอย่าไปใส่หน้าถ้าหน้านี้ ทำให้เกิดโรคอีก
ครับ
ตอนที่ก็
อ่ะ ครับ
13 21ใส่แต่มันแพงหน่อย
อ๋อครับแพงหน่อยทีนี้ของคุณลุงบ้างครับ คุณลุงเวลาเกี่ยวข้าวนี่ ถ้าฝนฟ้าตกขึ้นมานี่มีปัญหายังไงมั่งเนี่ย
มีครับ คือถ้าฝนตกข้าวก็ล้ม ราคารถเกี่ยวก็แพงขึ้น อีตอนเอาไปขาย ถ้าเกิดข้าวเม็ดเปียกก็ถูกลงมาเยอะ
ครับ
เกียนหนึ่งก็ประมาณ300ถึง400 บาท ถูกกว่าราคาที่เดิมอยู่
ทีนี้ถ้าเกิดถึงเวลาเกี่ยวแล้วแต่ฝนมันจะตกเนี่ย
ก็ต้องหยุดก่อน
แล้ว ต้องหยุดก่อน
ครับ ถ้าล้มก็ราคารถเกี่ยวก็ขึ้นอีก
นะ แม่ลำบากจังนะเป็นชาวนาเนี่ย
ครับ
แล้วทำไมเรายังทำนากันอยู่ล่ะครับคุณอุดม
ไม่รู้จะไปทำอะไร
เพราะว่าเกิดมาก็ทำนาแล้ว
<laughs> เกิดมาก็ทำนาแล้ว
เกิดมาก็ทำนะ
แต่สังเกตดูนะถึงว่าจะลำบากแค่ไหนคุณอุดมยังยิ้มออกนี่เพราะอะไรเนี่ย ตอนนี้บางคนมีเงินต้องเป็นร้อยล้านยังยิ้มไม่ออกหน้านิ้วคิ้วขมวด เพราะอะไรยังยิ้มได้เนี่ย
คลายเครียด
<laughs> คลายเครียดเนาะ
ครับ
ไม่รู้จะทุกข์หาอะไรใช่ไหม
ไม่รู้จะทุกข์กับใครอะ
ดีก็ไปโดดตึกตายนะ
ไม่รู้จะไปทุกข์กับใครเนาะ แล้วทุกวันนี้เราก็อยู่มีความสุขดี
ก็สุขดี
ก็พออยู่
อยากได้ข้าวเกวียนสักเท่าไหร่เอาแบบสูงสูงสุดเลยเนี่ย
อยากได้เกียนละ6,500
อย่างน้อยๆข้อ 6,500 ไว้ก่อน ราคาข้าวจะขึ้นจะลงข้อให้รัฐบาลซื้อจากชาวนาจริงๆเลยเนี่ย 6,500 ส่วนมากที่เขาบอกว่าข้าวราคาเท่านั้นเท่านี้ชาวนาได้ตามจริงไหม
ไม่ได้เลย
แล้วได้เท่าไหร่ส่วนมากเวลาเขาประกาศสมมติว่า 5,000 เงี้ย
ได้อย่างมากก็4,000 4,600
4,600
คือเป็น
ให้ไป 400เลย
จะ ให้ไป400
แล้วพอเขาเคยปลูกข้าวได้ราคาสูงสุดเนี่ยได้เท่าไหร่ สูงสุดเลย
ก็มีได้เป็นบาง
ตั้งแต่ชีวิตของอุดมเนี่ย
ได้เป็นบางเจ้า
สูงสุด มีอยู่ห้นหนึ่งได้เกียนกว่าได้7,500
ได้
ได้แค่เกวียนกว่าๆแค่นั้นแหละ 7,500
7,500
แล้วที่เหลืออีกเป็น100เกวียนได้เท่าไหร่
ได้4,100
ได้ 4,100 มันเป็นเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้
ทำไมชาวนาไม่หยุดทำนากันบ้างล่ะ
ขึ้นลง
แล้วยึดจะเอาที่ไหนจ่ายอ่ะ
ชาวนาบอกถ้าหยุดแล้วเอาที่ไหนจ่าย คุยกับคุณอุดมบอกว่าถ้าคนอื่นไม่หยุดเราหยุดมั่งปลูกถั่วมั่งไม่ได้ไง
ไม่ได้เดี๋ยวหอยเดี๋ยวนู่ไปกินของข้าวหมด ข้าวดาวอีก
แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดคนอื่นเขาทำกัน เราไม่ทำ
เราไม่ทำ
ปล่อยให้หญ้ารก
ปล่อยให้ยาลกนู่ก็มาอยู่ที่เราพอเขาทำนู่ก็ออกจากเราไปกินห้องเข้า พอน้ำมากล้นหัวขนาห้อยก็ออกจากห้องเราไปกินห้องเข้า
เขาก็ด่าเรา
<laughs> เขาก็ด่าเราเป็นยังไงไม่ทำกิน
โอ้ อ้าวเราขี้เกียจอีก
อ้าวเราขี้เกียจไม่รู้จักทำกินอีก
ครับ ท่านผู้ชมครับ เสวนาชายทุ่งวันนี้เรามาที่ตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านผู้ชมครับต้องการให้เราไปเสวนาที่ไหน นัดกันมาสิครับ 4-5 คนแบบนี้แหละครับแล้วเราจะไปพบกับท่านครับที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยบอกมาได้ครับที่รายการของเราเราจะไปร่วมเสวนาฟังความคิดเห็นของท่านครับ คำถามสัปดาห์นี้ผมขอถามว่ามะละกอตัวผู้นั่นน่ะดอกมันเป็นยังไงมันเป็นดอกเดียวแล้วดอกใหญ่ๆหรือออกมาเป็นพวงเป็นช่อมากมายแล้วตอบมาเร็วสิมันออกมาเป็นช่อหรือว่าดอกเดียว เขียนประเดี๋ยวเดียวส่งตู้ไปรษณีย์ส่งมาที่ปน.ข้างล่างนี้แล้วท่านที่โชคดีจะได้รับ รางวัล ท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาจะต้องจากกันอีกแล้วล่ะครับแต่เราจากกันวันนี้สัปดาห์หน้าเราก็ยังพบกันอีกครับ ขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำต่างๆกรุณาเขียนคำแนะนำมาได้ครับตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านหน้าจอนี้นะฮะหรือท่านจะมีคำถามอะไรที่จะสอบถามมา เราจะได้นำมาเสนอในรายการนี้ครับ ส่งท้ายรายการวันนี้ โรงจากที่ผมนั่งพักอยู่นี้เย็นสบายครับเป็นอากาศชายทุ่ง ถ้าไม่เชื่อผมก็ดูจากเด็ก ที่นอนอยู่ด้านหลังนี่แหละครับ ส่งเสียงแค่ไหนก็ไม่ตื่นเพราะเขากำลังหลับสบายอยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์ครับบริสุทธิ์ทั้งอากาศบริสุทธิ์ในทุกสิ่งทุกอย่างย่อมนำมาซึ่งสิ่งดีๆสำหรับชาติบ้านเมืองของเราครับโปรดช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้บริสุทธิ์วันนี้ขอลาจากท่านไปด้วยเวลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ